ใกล้วันวาเลนไทน์แล้วนะครับ อย่าลืมนะครับว่าวันวาเลนไทน์ถึงแม้ว่าจะเป็นวันแห่งความรัก เป็นวันเทศกาลแห่งความรักที่หลายๆคนไปแสดงออกกันก็ตาม แต่สำหรับคนที่เป็นคู่รักกันก็ต้องดูอายุคู่รักตัวเองด้วยนะครับ ไม่ใช่ว่าวันวาเลนไทน์จะเป็นวันเสียตัวตามขนบธรรมเนียมประเพณีของคนไทยนะ คือเรื่องนี้นะครับตั้งแต่สมัยก่อนเลยนะ ตั้งแต่ผมเรียนนักศึกเป็นนักเรียนอยู่นะมันจะมีการรณรงค์ออกมาพูดทุกปีนะ วันวาเลนไทน์วันลอยกระทงนี่เป็นวันเสียตัวของผู้หญิงนะเขาชอบพูดกันแบบนี้อ่ะมุมหนึ่ง ไหนๆจะเสียตัวแล้วอยากจะฝากไว้ว่าให้ดูอายุของคู่ก่อน ถ้าอายุของคู่ไม่ถึง 18เนี่ยยังไงก็ผิดกฎหมายนะครับ เอายกตัวอย่างง่ายๆนะ ไปดูครูไพบูลย์กับคุณเอ๋มิลานะ เห็นชัดๆเลยนะ ครูไพบูลย์กับเอ๋มิลาศาลลงไป 8 ปี 4 กรัม 4 กระทง กระทงละ 2 ปี ถ้าคุณไปทำอะไรยุ่งอะไรกับเด็กที่อายุไม่ถึง 18 ปีนะ มีความเสี่ยงคุกเรื่องของพรากผู้เยาว์ตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 319 พรากเด็กไม่ถึง 18 กว่า 15 ไม่ถึง 18 ไปเพื่อการอนาจารแม้เด็กนั้นจะยินยอมก็ตาม คือเด็กยอมแต่พ่อแม่ไม่ยอมไง ส่วนทางฝั่งผู้ประกอบการโรงแรมรีสอร์ทเอง หากเปิดให้บริการกับคนที่อายุไม่ถึง 18 ปีโดยไม่มีผู้ปกครองมาด้วย ย้ำว่าโดยไม่มีผู้ปกครองมาด้วย ศาลฎีกาเคยลงโทษเอาไว้ว่าเป็นความผิดตามพระราชบัญญัติคุ้มครองเด็กมาตรา 27 ส่งเสริมสนับสนุน ให้เด็กไปกระทำการที่ไม่ดี ซึ่งมีโทษจำคุกและโทษปรับนะ เพราะฉะนั้นจะเห็นได้ว่า คนที่เป็นเจ้าของโรงแรม รีสอร์ทม่านรูด ถ้าต่ำกว่า 18 เปิดให้บริการช่วงวันวาเลนไทน์ไม่ได้นะ วันอื่นๆก็เปิดไม่ได้นะ เพราะฉะนั้น ในวันเทศกาลแห่งความรักครับ ก็หวังว่าทุกคนนะจะมีความรักที่ดีให้ต่อกัน แล้วก็ไม่ทำอะไรที่มันสุ่มเสี่ยงกับการผิดกฎหมาย อันแน่นอนบางทีก็ไม่อยากพูดแล้วนะ แต่ก็ต้องบอกกันไว้หน่อยครับ ถ้าสมมุติจะแสดงออกทางความรักกัน ก็อย่าลืมป้องกันกันแล้วกันนะถุงยางอนามัยก็ป้องกันทั้งโรค ภัยไข้เจ็บหลาย ๆ อย่างนะครับ แล้วก็ป้องกันการท้องก่อนวัยอันควรด้วยนะสำหรับน้องๆที่ยังอายุไม่เยอะมากนะ แต่เกิน 18 แล้วเนี่ยนะ ถ้าอยากจะมีเสรีภาพนะ แต่ว่าต้องระวังการตั้งครรภ์เอาไว้ให้ดีๆนะสำหรับเทศกาลวันแห่งความรัก ในเทศกาลวันแห่งความรักครับ ส่วนใหญ่นะผมมักจะเจอคดีความตามมาหลังจากนั้นก็คือผู้ปกครองเนี่ยแหละไปตามหาลูกว่าลูกหายไปไหนนะ เพราะงั้นจะไปไหนมาไหนเนี่ยต้องอยู่ในสายตาผู้ปกครองด้วยนะครับ แม้ว่ายุคนี้สมัยนี้เราจะมีโทรศัพท์โซเชียลมีเดียติดต่อกันได้ทุกช่องทางทุกแพลตฟอร์มก็ตามนะครับ ยังไงก็ตามนะครับ วันเทศกาลแห่งความรักก็แสดงออกกันอย่างสร้างสรรค์กันแล้วกัน หวังว่าปีนี้คงจะไม่มีอะไรที่มันเป็นเรื่องสะเทือนใจอะไรกันอีกนะ แบบปีก่อนๆ ยังไงก็ตามนะครับ Happy วันวาเลนไทน์ Day ครับ